Stuff for one night, one night.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Android L นะครับผม ซึ่งได้มีการเปิดตัวไปในงาน Google I O สองพันสิบสี่ ในส่วนของ Keynote ไปเมื่อคืนก่อนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับทาง Google เนี่ยได้ปล่อยตัวอัปเดตนะครับผมให้กับ สอง รุ่นก็คือ Nexus ไฟว์ แล้วก็ Nexus เซเว่น นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น Android L แล้วบน แอล จี Nexus ไฟว์ เราก็เลยอยากรู้ว่าหน้าตา UI ของ Android L นั้นเป็นอย่างไรนะครับผมเรามาดูกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่การเปิดเครื่องกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอ่านี่ครับขึ้นแล้วโลโก้ Google นี่ยังเหมือนเดิมนะครับผมอ่าฮะสังเกตได้ว่า Boot Animation นะครับจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับเป็นจุดเล็กๆลงนะครับจากตัว KitKat เป็นสีเดิมหลากหลายสีนะครับแล้วก็มีคำว่า Android นะครับขึ้นมาปุ๊บนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือหน้า Lock Screen ของตัว Android L นะครับผมก็สิ่งที่แปลกตาไปก็คือเนี่ยครับจะเป็นตัวด้านบนนะครับจะมีเหมือนรูปไอคอนโปรไฟล์นะครับผมของผู้ใช้งานเครื่องนี้นะครับผมด้านขวามือก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปตรงกลางเป็นบอลล็อกนะครับอ่าล็อกอ่าหน้าจอแล้วก็ด้านซ้ายเป็นโทรเข้าโทรออกนะฮะผมอ่าเราลองดูกันเลยครับผมครับนี่ก็เป็นหน้า Home นะครับของ Android L นะครับผมซึ่งมาพร้อมกับ Wallpaper ที่สีสันสวยงามนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นเห็นได้ชัดนั้นก็คือเนี่ยครับตัว Navigation Bar นะครับผมนี่ปุ่ม Back ครับปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Recent App นะครับผมที่รูปร่างหน้าตานี้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งที่เห็นก็คือเป็นตัวเมนูคนเข้าแอปนะครับผมก็มีรูปร่างสีสันเปลี่ยนไปนะฮะอ่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับอันดับแรกที่เรามาดูกันก็คือตัวแป้นโทรครับผมอ่าสีสันสวยงามเลยนะครับผมสีฟ้าโทนฟ้าๆนะครับผมอ่าเนี่ยครับเมื่อเรากดตัวเลขนะครับก็จะมีเงาเป็นแบบเหมือนเรากดเป็นเงาวงกลมนะครับปุ๊บน่ะนี่ครับจะเห็นอ่าเมื่อเราลองกดโทรออกดูฮะนี่ UI ในการโทรออกนี่สวยงามมากๆเลยนะครับดูแบบสีสันสดใสนะครับผม อ่า ครับผม อ่า ต่อมามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับ ปกติเมื่อเราเลื่อนลงมาครับ อ่า ก็จะเป็นตัว เนี่ยฮะ แจ้งเตือนนะฮะ notification bar นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมุติเราเลื่อนลงมาอีกครั้งนึงฮะ จะเลื่อนปื๊ดจับ อ่า ตัวนี้ครับก็จะเป็น quick setting นะครับผม เอาไว้สำหรับตั้งค่าพวก Wi-Fi อ่า สองจี สามจี สี่จี อ่า ปรับเสียงนะครับ location อ่า airplane mode อะไรเงี้ย Bluetooth นะครับผม แล้วก็สามารถเนี่ยครับปรับสีได้ด้วย อุ๊ย โทษทีครับ อึ๊บ อ่า ปรับแสงความสว่างหน้าจอได้ทันทีนะครับ นะฮะ เลื่อน อ่า ผม แต่มีเมนูที่รู้สึกจะแปลกๆตาไปที่เห็นเข้ามาก็คือตัวนี้ครับ ด้านขวามือนะฮะ ก็จะเป็นตัว Crash Screen นะครับผม ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า การที่จะโชว์หน้าจอสมาร์ทโฟนเนี่ยขึ้นบนสมาร์ททีวีนะครับผม อ่า นะครับ นี่ก็เป็นตัว อ่า Quick Setting นะครับ กับ Notification อ่า ต่อมาที่เราเห็นได้ชัดก็คือตัว Setting นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่า ไอคอนก็เปลี่ยนไปนะครับผม ดูแบบทันสมัยมากขึ้น อ่า เนี่ยฮะ Setting หน้า UI ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีสังเกตเนี่ยจะมีเงาครับ มึง อ่า บนบนหัวนะฮะ เนี่ย จะมีเงาแบบว่าเมื่อเราเลื่อนปุ๊บ อ่า นะครับผม ดูเรียบหรูสวยงาม ฮะ ต่อมามาดู About Phone กันครับ อ่า นี่ครับ Android version L เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งหลายคนที่ลงมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเข้าเมนูนี้ทันมาทันที เพื่อจะมาดูว่าไอตัว Android version L นั้นคือ แตรนตอนนี้ทาง Google ยังเก็บเป็นความลับไว้อยู่นะครับ ก็ต้องรอทาง Google นี่เซอร์ไพรส์ออกไปทีว่าตัวเวอร์ชัน L นี้นั่นคือตัวเวอร์ชันไหนนะครับผม อ่า ฮะ อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่า น่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวลองเข้าดู อ่า เป็นแสดงคีย์บอร์ดนะครับผม คีย์บอร์ดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาที่สวยงามขึ้นมากเลยนะครับผม สังเกตได้ว่านี่ครับ ดู โอ้โห ดูแบบหรูหราเรียบง่ายนะครับผม อ่า ครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมานะครับ และมีความสวยงามที่หลายๆคนนี้ลองเล่นแล้วต้องรู้สึกหลงรักมันก็คือตัว Recent App นะครับผม เพราะอะไรนั้นนี่ก็คือดูครับ นี่ก็คือเป็นแอปที่เราเปิดค้างไว้ใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ ก็คือเราสามารถดูย้อนหลังได้ว่าเราเปิดแอปอะไรบ้างด้วยการเลื่อนครับ ปึ๊บ เราหา อ้าว โอ้โห แล้วก็เหมือนคล้ายๆการเก็บโฟลเดอร์ครับ อ่า เนี่ยครับ จะเข้าแอปไหน สมมติอยากเข้าตัว อ่า setting เราก็กดที่ setting อ่า เนี่ยครับ ก็จะมาเข้าสู่หน้า setting นะฮะ การปิดแอปก็ไม่ยากครับ มี สอง วิธีก็คือการสไลด์ปุ๊บเดี๋ยวจะปิดบนหัวนี่ก็ได้ครับที่มีกากบาทอ่าปุ๊บนะกากบาทนะฮะผมครับผมนี่ก็เป็นก็คือ UI รูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับของ Android เวอร์ชัน L นะครับผมซึ่งตอนนี้ความเสถียรนั้นก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับผมก็ต้องรอตัวเต็มกันอีกทีหนึ่งส่วนแอปพลิเคชันต่างๆนี้ก็บางแอปนะครับยังไม่รองรับตัว Android L ส่วนบางแอปนี่ก็คือยังมีบั๊กหรือว่ายังมี Error บ้างนะครับผมแล้วก็มี Fault Code นะฮะยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ